รัสปูตินกับความลับที่ล่มสลายราชวงศ์รัสเซีย คุณเชื่อเรื่องพลังเหนือธรรมชาติไหมครับ เพราะในประวัติศาสตร์รัสเซียมีชายคนหนึ่งที่ใช้พลังลึกลับ แทรกแซงบัลลังก์กษัตริย์ จนนำไปสู่จุดจบที่นองเลือดที่สุดของราชวงศ์โรมานอฟ ชายคนนั้นคือกริกอรี รัสปูติน เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเจ้าชายอเล็กเซ รัชทายาทเพียงองค์เดียวของกษัตริย์ซาร์นิโคลัสที่สองป่วยเป็นโรคเลือดไหลไม่หยุด ซึ่งในยุคนั้นแทบไม่มีทางรักษา ท่ามกลางความสิ้นหวัง จู่ๆนักบุญพเนจรมาดเซอร์ที่ชื่อรัสปูตินก็ปรากฏตัวขึ้น สิ่งที่น่าเหลือเชื่อคือ ทุกครั้งที่รัสปูตินสวดมนต์หรือสัมผัสตัวเจ้าชาย เลือดที่ไหลไม่หยุดจะหยุดลงอย่างปาฏิหาริย์นั่นทำให้พระนางอเล็กซานดราเชื่อสุดใจว่ารัสปูตินคือทูตจากพระเจ้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ชายลึกลับคนนี้ได้เข้ามากุมอำนาจสูงสุดในวังหลวง แต่ชาวรัสเซียกลับไม่คิดแบบนั้นครับ รัสปูตินถูกมองว่าเป็นพ่อมดผู้มักมาดในกาม และใช้ไสยศาสตร์ครอบงำกษัตริย์ ข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ลับๆ และการคอร์รัปชันกระจายไปทั่ว ในขณะที่ประเทศกำลังเผชิญกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ความเกลียดชังจึงทวีคูณ จนนำไปสู่แผนการสังหารที่ตายยากที่สุดในประวัติศาสตร์ คืนหนึ่ง รัสปูตินถูกลวงไปวางยาพิษด้วยไซยาไนด์ในปริมาณมหาศาล แต่เขากลับไม่เป็นอะไร คนร้ายจึงกระหน่ำยิงเขาหลายนัด เขาก็ยังลุกขึ้นมาบีบคอคนร้ายได้อีก จนสุดท้ายต้องจับเขามัดแล้วโยนลงแม่น้ำน้ำแข็ง ผลชันสูตรระบุว่าเขาเสียชีวิตเพราะจมน้ำไม่ใช่เพราะยาพิษหรือกระสุนปืน การตายของรัสปูตินคือคำสาปแช่งสุดท้ายครับ เพราะเขาเคยเขียนจดหมายทิ้งไว้ว่า ถ้าข้าถูกสังหารโดยคนในราชวงศ์ภายในสองปี ราชวงศ์โรมานอฟจะไม่เหลือใครที่มีชีวิตอยู่ และมันก็เป็นจริงครับ หลังจากนั้นไม่นานการปฏิวัติรัสเซียก็ปะทุขึ้น กษัตริย์ซาร์และครอบครัวรวมทั้งเจ้าชายอเล็กเซ ถูกควบคุมตัวและสังหารหมู่ในห้องใต้ดิน ปิดตำนานราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่มานานกว่า สามร้อย ปีไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะครับ เชื่อว่ารัสปูตินมีพลังวิเศษจริง ๆ หรือเป็นเพียงนักต้มตุ๋นที่ใช้จังหวะเวลาในการทำลายชาติ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ